สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็พบกันเช่นเคยกับสารพัด Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวนะครับ ฮูล่าฮูปนะครับ บ้านฮูล่าฮูปเป็นสินค้า โอท็อป นะครับ ก็มีผ้า นะครับเพื่อนๆ อะไหล่ อุปกรณ์ทุกชนิดนะครับ ก็มี นี่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอามาให้ซ่อมนะครับ ยังไม่ได้ซ่อมเลยนะครับ เพราะว่าเร่งงาน ให้กับลูกค้าอยู่นะครับ ลูกค้าฝากมาซ่อมนะครับ สองวงนี้นะครับ แล้วก็มีท่อนะครับ มีฮูล่าฮูปตั้งแต่หนึ่งกิโล นะครับ หนึ่งกิโลยันถึง สี่กิโลนะครับ ดูตาชั่งนะครับ ทุกวงนะครับ บ้านฮูล่าฮูป จำหน่ายอะไหล่อุปกรณ์ฮูล่าฮูปทุกชนิดนะครับ ก็ต้องชั่งกิโลให้เป๊ะนะครับ แล้วก็ ต้องให้มันได้สูตรสมส่วนนะครับ โดยที่ไม่ต้องออกแรงมากนะครับ เพื่อนๆครับ คือหมุน ให้ใช้แรงน้อยมากที่สุดเท่าที่จะ ทำได้นะครับ ก็คือเล่นง่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็มีซับนิ่มด้วยนะครับ เพื่อนๆ ท่อนี้นะครับ ท่อ ท่อเราก็เพิ่งจะสั่งเข้ามาวันนี้นะครับ สามวันสั่งทีนะครับ สามร้อยนะครับ ทีสามร้อยเมตรนะครับ สามวันแล้วก็มี โรงงานวิ่งมาส่งเองเลยนะครับ เพื่อนๆ สนใจติดต่อนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สาม ห้า หก นะครับ นี่คือ เบอร์ซับนิ่มนะครับ นะครับ มีลายสวยงามนะครับ นี่ก็เตรียมส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบแปด วง นะครับ แล้วก็มีอะไหล่ ด้วยนะครับ แล้วก็มี นี่นะครับ ซับนิ่มนะครับ อย่าลืมนะครับ เพจจำหน่ายอะไหล่อุปกรณ์ฮูลาฮูปทุกชนิด นะครับ เพื่อนๆ ก็เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สาม ห้า ห้า หก นะครับ ก็มีชั้นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ฮูลาฮูปมีแบบ ทั้งอะไหล่นะครับ จะแยกอะไหล่ก็มีนะครับ หรือจะเป็นวงสำเร็จ หรือจะรับมาซ่อมตอนนี้เบรกขอเบรกไว้ก่อนนะครับ การซ่อมนะครับ เพราะว่า เราเร่งงานตัวนี้อยู่นะครับ ตอนนี้คือ ผลิตไม่ทันนั่นเอง นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ